ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนครับ
สวัสดีครับ
มาบอกครับ
เฮ็ดแนวไรนี่
ยังแฟนพวกเขา
ขุดหยังนี่
ขุดดิน
ที่ดินครับ
ปาดขุดบ่อแฮบ่นี่
บ่แฮบ่แฮบ่ใช่ครับ
ปาดผู้บ่าวเบิ่งเบิ่งพี่น้องรู้สำได้ใจเบิ่ง
บ่แม่นบ่อเฮียได้ครับ
<laughs> นักบ่เอาสู่เอา
บ่ถ่านหิน
บ่อถ่านหิน
อู้ยังแฟบเฮาพี่เด็กจัดไป
อย่าลืมฝากซ่องอีกด้วยครับซ่องยังแฟนพวกเขา
คือขาดผู้หนึงว่าไปใส่เด้อ
โอ้ยเมียนำเมียนำ
โอ้เมื่อแล้ว
โอ้
พันนาเมียบ่สบาย
บ่สบาย
โอ้พันเมียบ่สบายเนาะผู้นั้นเนาะเพิ่นก็ดี
เออพันนาเมีย
ปาดมึงทีมงานก็เฮ็ดพี่น้อง
หมูยังมีงานครับ คือเก่าเฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง
ขุดอย่างเดียวพนักงาน
งานการมือนี่เก็บแบบนี้นะครับผมมีหยังนานหรอกครับ
ขุด
อยู่ของเมียหลายวันแล้ว
เฮ็ดไปเรื่อย
อุ้ยบรรยากาศกับฝนตกอีกเนาะคักบ่บัดนี้
ๆหมอกังสารนอนเว้นไปหรอก
มื้ออื่นมื้ออื่นจังนอน มื้ออื่นเงินออกอีกโอ้ยอยู่บ่ได้อีก
ไปอ่างไปอ่าง
มื้อนี้หมอแล้วบ่
ออกออกมื้อนี้ละ
หมอนี่หรอ
เอาสู้ๆเอาเดี๋ยวก็ได้เงินเข้าบัญชีปิ้งกันไปแล้ว
ไปอ่างไปอ่าง
โอ้ยมื้อนี้มาจอบเบิ่งทีมงาน แต่ละแผนกเนี่ยโอ้หนัก
ที่เดือด
พี่น้องเอ้ยมันอย่าเกินนะนะ
เฮ็ดเกินค่าได้กัน
เกินครับได้เกินครับได้
พุ่นบรรยากาศกับฝนตกดินจังหน่อยอีกโอ้ยบรรยากาศดีใช่ว่าบรรยากาศดีเนาะแดดบ่ออก
เดี๋ยวไปนอนกลาง
ครึม
เดี๋ยวไปนอนเทิงคอนโดเลย
ๆอ้าพี่น้องมึงทีมงานก็เฮ็ดงานมึง
เฮ็ดเกินค่าได้นะครับ
โหดเกิน มันจะเกินนะนะ <laughs> โพดโผพุ่นโอ้ยสู้เอาสู้เอาบ่ได้เงินเดือนออกดอกอ่ะจัดไปจักกวดจักลั่งก็ว่ากันไป
สองในมื้อนี้นี่สองแน่เงินหนอ
สลองสลอง
โอ้
ย่างเนื้อเนื้อย่าง
จุจิก็ว่ากันไปใช่ไหมหลังจากเข้ากามาโอ้บรรยากาศงามเลยเดียวอะเขียวกระจีเลยบรรยากาศดีครับยังแฟบขาดคู่หูเพราะว่าคู่หูไปเบิ่งพันนายาบ่สบายบ่จัน
พันนาเมีย
ฝากฝากฝากเอาอดเอาสู้ๆมื้อแรงก็ได้แจ๋วแหละ
เงินหนอแล้วมื้อแรกนี่
โอ้ยมงพูนพี่น้องสภาพไอ้น้องเคยหนักเกิน <laughs> เอาสู้ๆไปแล้วไปแล้วมาจอบเบิ่งซื่อๆจัดไปสิไอ้น้องฮะมื้อแรงจอด
ตึงโพด
สู้